กินกวนดูจากสภาพแล้วอะเราต้องช่วยเขาแล้ว
ฉันก็ว่างั้นแหละ ขอนึกก่อนนะ ว่าจะช่วยยังไง
คิดไปคิดมาไม่ใช่ว่าช่วยเขาแล้วเขาดันจะมากินพวกเรานะ
แหม เขียวเข้ม เอาสักทางช่วยหรือไม่ช่วย
สุดท้ายเจ้ากินกวนและเขียวเข้มก็ต้องช่วยมันจนได้ โดยการที่กินกวนขึ้นไปบนต้นเบอร์รี่ แล้วก็เหวี่ยงลูกเบอร์รี่ลงมาที่พื้นเต็มไปหมดเลย ส่วนเจ้าเขียวเข้มก็คอยเก็บเบอร์รี่สุกๆหอมๆหวานๆไม่ให้มันกระจายไปไกล เตรียมไว้ให้เจ้านกก๊อง
โอ้ยอดใจไม่ไหว เจอใบเบอร์รี่อ่อนๆ โอ้ยขอชิมหน่อยนะ
นั่นแน่กินกวนนายแอบกินใบอ่อนๆฉันกินลูกมันก็ได้หวานๆอร่อยกว่า
เขียวเข้ม นายดูนั่นสิ เจ้านกกองอ่ะ มันพยายามลุกเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองนะ ฉันคิดว่า ดูมันสิอ่อนละหวยโรยแรงเลย
นั่นสิกินกวนมันจะรู้ได้ยังไงว่าพวกเราเตรียมผลไม้ไว้ให้มัน
งั้นก็ตะโกนเรียกมันสิ เจ้านกกองทางนี้
เฮ้ยทางนี้ไม่ใช่ทางนั้น